แสดงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามด้วยค่ะ ชิงจากลีลาเพลงเรารักแม่ค่ะ
พระคุณแม่นับ เกินกว่ายากหา ไหน สุขาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้รวมแผ่นฟ้า มหา นาทีพระคุณแม่ มี มากเสียยิ่ง ยามแม่อุ้มท้องแสนทร มานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้น ยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนห่มไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวข้าวได้แม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรีพระคุณแม่นั้น อนันต์เหลือที่ ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้ แม่คนอ่อนล้า เลี้ยงหา จนใหญ่แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสีย ให้ เรียน จงอย่าลืมที่ทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้นปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มไทร ใบแก่ แผ่เนื้อเสียนไว้พาดพัน สักวันคงเปลี่ยน คอยหมั่นเพียร เยี่ยมเยียนเมื่อท่านชราแม่คงจะแง่ อยากแลเห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำหรือดี อยากทิ้งให้แม่ได้แต่หงอยเหงา มองหา ลูกเต้าสักคนไม่มี อยากคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวิตเลือดในอกนั้นกลั่นจนล้นปรี น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอันอันผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้นเห็นมีอยู่แค่คนเดียว อยากทิ้งให้แม่ได้แต่โหยหา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อยากคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวิตเลือดในอกนั้นกลั่นจนล้นปรี น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอนันต์ผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว
โอ้ สุดยอดสุดยอดขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย อ่า ต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูช่วงชั้นที่หนึ่งนะครับที่ร่วมกันฝึกซ้อมนักเรียนในการแสดงชุดเรารักแม่นะครับเดี๋ยวนักเรียนอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
อ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งยืนยืนสวยๆ